ที่สถานีรถไฟคนเยอะแยะเลยนะครับ เราก็มาชูป้ายใครเป็นคนไทยบ้างก็ ให้ เขามาเลือกไป นะครับ เอาเลือกตั้งไม่เอาเทือกตั้งนะครับ แล้วก็จะมีคนไทยเห็นแล้วก็เดินเข้ามาขอสติกเกอร์เรา ก็เป็นการรณรงค์อีกอย่างหนึ่งซึ่งแสดงออกได้นะครับ เพราะว่าผมต้องการเลือกตั้งนะครับ ไม่ต้องการให้เป็นอย่างอื่น ตอนนี้รถไฟคนเยอะเลยครับมหาศาลมีทั้งต่างชาติคนไทย หลายเชื้อชาติ คนไทยเขาจะอ่านภาษาไทยออกครับเป็นคนชาติอื่นเขาก็อ่านไม่ออก ครับเราก็ ทำแบบนี้ เราก็จะได้กลุ่มคนที่ คิดเห็นแบบเรานะครับถ้าใครต้องการเผด็จการก็ไม่ว่ากันก็ไป แต่ผมต้องการประชาธิปไตย ผมต้องการเลือกตั้ง โอเคนะครับผมเข้าใจจุดยืนผมนะครับ